วันนี้นะคะดิฉันได้มีโอกาสพาคณะครูได้มาที่จังหวัดลำปาง ถ้ามาลำปางสำหรับเราชาวสุรศักดิ์มนตรี เราจะต้องมาที่บ้านป่องนัก อยู่ในค่าย สุรศักดิ์มนตรีนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะตามรอยท่านเจ้าพญาสุรศักดิ์มนตรีที่เคารพรักของพวกเรา วันนี้มีโอกาสมาที่เฮือนป่องนัก เฮือนป่องนักเป็นสถานที่ที่มีรอยจารึกของ เอ่อราชการต่างๆที่เสด็จมาทรงพำนักที่นี่ เพราะฉะนั้นในทุกห้องของที่นี่จึงเป็นรอยประวัติศาสตร์ เป็นความภาคภูมิใจนะคะ วันนี้ดิฉันได้มีโอกาสมาที่นี่และได้ตามรอยท่านได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการมาปราบฮ่อที่จังหวัดลำปาง ในโอกาสนั้นท่านได้สร้างวีรกรรมไว้ที่นี่เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ท่านจะได้เห็นภาพบรรยากาศต่างๆในห้องต่างๆนะคะ ตามรอยกันไปนะคะ
ครับก็ก็ยินดีต้อนรับนะฮะคณะจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีทุกท่านนะครับผม ผู้หมวดไก่นะครับ มารื่นรมชมถิ่นทหารกล้า พรายน้ำค้างยอดหญ้าป่าไม้เขียว มาพบปะสังสรรค์กระชับเกลียว จะมาเที่ยวหรือมาพักสักราตรี มาเป็นเกียรติให้ต้อนรับสมศักดิ์ศรี มาอิ่มเอมอุ่นไอแห่งไมตรีค่ายสุรศักดิ์มนตรี ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ ทหารนะชื่อว่าบ้านบ้านป่องนักก็เป็นภาษาคำเมือง
อืม
ป่องก็คือหน้าต่างนักก็คือจำนวนมาก
อืม
เป็นบ้านที่มีหน้าต่างจำนวนมากมีอยู่สองร้อยห้าสิบบาน
อ๋อ
มีช่องหน้าต่างอยู่สี่ร้อยหกสิบเก้าช่อง เราสร้างเมื่อปีสองสี่หกแปด สองสี่หกเก้าองค์รัชกาลที่เจ็ดกับพระนางเจ้าลำไพพรรณีก็เสด็จมาประทับที่นี่นะฮะ อีกพระองค์หนึ่งก็คือองค์รัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่ในปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับมาพักที่นี่สามคืนนะฮะ อีกพระองค์หนึ่งก็คือองค์สมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะสมเด็จย่าก็เคยมาที่นี่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้ากับสองพันห้าร้อยเจ็ดนะฮะที่นี่เคยถ่ายทำละครอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็สุภาพบุรุษจุฑาเทพ เป็นวังอรุณลักษณ์ที่นี่นะฮะเป็นวังอรุณลักษณ์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็หนึ่งในซวง ยาย่ากับเจมจิก็มาถ่ายถ่ายทำที่นี่นะฮะ
อ๋อตรงนี้เอง
ครับผม เคยเคยไม่ทราบไปเคยดูหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปถ่ายท่านี้ด้วย
ฮะ ด้านนี้จะอยู่จะอยู่ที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 ่ด้านนู้นครับผม
เออสวยจริง
ครับหนึ่งในซวงกับเอ่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพสี่คุณชายเนาะในในอดีตงั้นที่บ้านบ้านหลังนี้จะสร้างด้วยเงินทุน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ๆเออ
นะฮะ คนภาคใต้บอกเคยสร้างบ้านลักษณะนี้นะฮะประมาณเกือบสี่สิบล้านบาทนะฮะ
เออ
ครับผม เอ่อด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อ อาวุธปืนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่มีความสำคัญกับจังหวัดลำปางก็คือกระบอกนี้ฮะ เป็นปืนกลระบายความร้อนด้วยน้ำ นะฮะ ที่มีความสำคัญก็คือเป็นการบริจาคเงินของ ประชาชนในจังหวัดลำปางคนละบาทสองบาทซื้อให้กับหน่วยทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม ครับเดี๋ยวเชิญเชิญไปอีกอีกด้านหนึ่งฮะ ครับสำหรับสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องห้องทรงงานขององค์สมเด็จพระเทพตอนที่พระองค์ท่านเสด็จมาปีหกหนึ่งนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเป็นของคุณแม่หมากปรินเขาบอกว่าเป็นของคุณพ่อคุณปู่หมากปรินนะฮะ เขาบอกเขาเก็บไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้ว
ที่โรงเรียนเราก็สอนกอล์ฟนะ
ฮะก็ก็เอามาแกยกมาลักษณะนี้ฮะมามอบให้แกบอกว่าไม่ไม่กล้าไม่อยากเก็บไว้ที่บ้าน เราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นของจริงหรือเปล่านะฮะ ครับแต่เรามีภาพตอนที่องค์รัชกาลที่เจ็ด พัดกอล์ฟอยู่นะครับ
อ๋อของรัชกาลเอ่อ
ครับ
สายสำคัญรัชกาลที่เจ็ด
ครับผม ครับแล้วก็สิ่งของทั้งหมดนี่ก็ตอนที่องค์รัชกาลที่เจ็ดเสด็จมาตอนปีสองสี่หกหนึ่งเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะฮะซึ่งท่านเป็นมหาดเล็กขององค์รัชกาลที่ห้าเนาะ แล้วก็ตอน ในปีสองสี่สี่ห้าพระองค์เอ่อท่านมาปราบกบฏเงี้ยวซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่แล้วก็ลุกลามมาจังหวัดลำปางหลังจากที่ปราบกบฏเงี้ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอตั้งค่ายสุรศักดิ์มนตรีของเรานะฮะก็โดยใช้ชื่อของท่านนะครับ ท่านผู้นี้ก็คือพันโทมหานรงค์เรืองเดชซึ่งท่านเป็นสลาหรือเป็นนายช่างของบ้านหลังนี้นะครับ แปลกจุลกันนะฮะ ครับครับผู้อำนวยการสร้าง นะครับ หน้าตาคล้ายๆฝรั่งนะฮะ ครับผม ครับทางด้านนี้ก็จะเป็นหมวกของทหารไทยฮะหนึ่งสองสามของอเมริกาและของญี่ปุ่นฮะของโกบุริเนาะ อันสุดท้ายก็เป็นของอังกฤษข้างในนี่เป็นเหรียญสงครามฮะ มันจะมีสองเหรียญแต่ของไทยเราได้มีเหรียญเดียวนะแต่มีหมายเลข
อืม
number อยู่ก็ห้อยคอไว้
อืม
หากเกิดเสียชีวิตก็จะหักครึ่งหนึ่งเอาใส่ปากไว้ อีกครึ่งหนึ่งเอากลับยังหน่วยทหารเพื่อปูนบำเหน็จความดีความชอบเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ให้ นะฮะ
อ๋อ
ครับผม
เหรียญ
เหรียญสงครามฮะ ครับเหรียญเหรียญสงคราม ก็เหมือนของอเมริกาเขาเรียกว่า dog tag ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองในอดีตนะฮะ ครับก็สันนิษฐานว่าสมเด็จพระนเรศวร
ประทับท่าน
ทรงเสด็จสวรรคตที่เมืองหางแล้วก็เป็นเส้นทางเดินทัพ
เดินใช่ถูกต้อง
กลับสู่อยุธยา
ถูกต้อง
นะฮะ
เส้นนี้
ครับก็พระศพของท่านก็จะมาที่เชียงใหม่พระพิบูลชัยศูนย์ฝึกลูกช้างก็จะมีเนินอยู่ใช่ไหมฮะจากศูนย์ฝึกลูกช้างก็ไปที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ครับแต่เราถ้าเกิดเราสร้างอนุสาวรีย์ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงก็จะไกล
อ่าใช่
ก็เลยมาสร้างที่เทศบาลเกาะคานะฮะ ก็จะเป็นพระแสงดาบผ้าพ่ายพระแสงดาบแสงพลพ่ายแสงของง้าวปืนยิงข้ามแม่น้ำสะโตงนะพระแสงปืนต้น ครับพระสมเด็จพระนเรศวรก็ ยิงพระสุรกรรมมาถึงแก่ชีวิตนะครับสวัสดีครับพ่อปีครับ ครับในวันนั้นนะ ในวันนั้นก็เกิดเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นใช่ไหมตอนเรายกอนุสาวรีย์ขึ้นประดิษฐานก็เกิดท้องฟ้าเมื่อคือมีพระอาทิตย์ทรงกลดเกิดขึ้นในวันนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นเอาสิ่งของต่างๆมามาไว้ที่นี่ที่จริงห้องนี้จะเป็นห้องทรงงานขององค์รัชกาลที่เจ็ดกับรัชกาลที่เก้านะฮะแต่แต่ตอนนี้เราเก็บโต๊ะทรงงานไปไว้ด้านนู้นนะครับเชิญเลยครับทุกท่านครับ รัชกาลที่เจ็ดกับพระนางเจ้าระไพพรรณีเสด็จมาประทับที่นี่แล้วก็รัชกาลที่เก้านะฮะ สองพระองค์ที่ที่มาพักที่นี่สมเด็จย่าไม่ได้มาพักที่นี่หรือนอนที่นี่นะเมื่อก่อนก็จะมีฝากั้นทั้งหมดเลยฮะ ฝากั้นข้างนอกนี่จะเป็นทางเดินของข้าราชบริพารนะฮะ ก็มีผู้รู้ว่ามาบอกว่าในในสมัยนั้นเขาไม่เดินนะฮะ เขาใช้คาคานใช่ไหมฮะเขาบอกว่าทรงงานของพระองค์ท่านอันนี้จะเป็น ผมถ่ายเอกสารมานะฮะเขาเรียกว่าแผนที่สาย
อืม
ของจริงจะอยู่ด้านบนนะครับแผนที่สายนี้จะเป็นแผนที่ตอนที่องค์รัชกาลที่เจ็ดเสด็จมาในมณฑลพายัพนะฮะมาที่จังหวัดลำปางพะเยาเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนแพร่นะฮะ
อืม
เสด็จมาที่เรียกรัชกาลที่เก้าครับด้านด้านนี้ก็จะเป็นตอนที่องค์สมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่นะฮะตอนปีหกหนึ่งแล้วก็เก็บไปที่นี่นะครับผม เครื่องเงินนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าในในอดีตถ้าเกิดถูกยาพิษก็จะเป็นสีดำใช่ไหมฮะ ครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนในอดีตนะฮะ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าอะไรใช้เสวย
ครับใช้เสวย